อาชีพแฟนสาวคนแรกเวียร์ ศุกลวัฒน์มาก่อนเบลล่าวิกกี้ดีกรีไม่ธรรมดา เส้นทางความรักเวียร์ ศุกลวัฒน์ตั้งแต่แฟนคนแรกก่อนประกาศแต่งวิกกี้เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปเป็นข่าวใหญ่ฮือฮาวงการบันเทิงไทย พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดี เตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้ 17 กรกฎาคม 2565 ที่กรุงเทพ โดยจัดเป็นงานเล็กๆ ท่ามกลางครอบครัวและคนสนิท ทั้งยังบอกอีกว่าแต่งแล้วอยากมีบุตรทันที หากย้อนเส้นทางความรักของเวียร์ ศุกลวัฒน์ก่อนเข้าวงการบันเทิง แฟนสาวคนแรกที่เคยตกเป็นข่าวกับเวียร์มีดีกรีเป็นถึงพยาบาลและแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดังโดยทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะได้เลิกราและแยกย้ายกันไป ต่อมาได้คบหาดูใจกับนางเอกคู่ขวัญในตำนานแพนเค้กเขมนิจซึ่งทั้งคู่ได้เล่นละครด้วยกันตอนปี 2549 เรื่องพลิกดินสู่ดาว จนเปลี่ยนสถานะเป็นคู่จริง และได้คบหาดูกันมาถึง 5 ปี ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กันไปด้วยเรื่องละเอียดอ่อนที่คุยกันไม่ลงตัว จากนั้นก็มีข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาวสวยเบลล่ารานี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาอย่างมาก เพราะทำลายกฎรักข้ามช่อง โดยทั้งคู่เริ่มต้นความสัมพันธ์ รู้จักกันจากการที่ได้ร่วมงานกันเมื่อปี 2561 ทั้งคู่ได้ออกงานร่วมกัน และได้ให้สัมภาษณ์คู่ครั้งแรก ยอมรับคุยกันมา 5 ปี ก่อนปิดฉากความรักลง หลังคบหากันมานานถึง 9 ปี สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนๆ อยู่ไม่น้อย ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกันด้วยดี และยังเป็นพี่น้องที่ปรารถนาดีต่อกัน เวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีสาวคนใหม่เป็นสาวหมวยกำลังคบหาดูใจกันอยู่ และได้มีภาพสาวคนสนิทออกมาให้เห็นกันอยู่บ้าง และเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ด้านคุณแม่ของเวียร์ได้เผยโฉมหน้าสาวข้างกายของบุตรชาย จนมีกระแสลือออกมาว่าเตรียมแต่งงานเร็วๆนี้ และล่าสุด 1 กรกฎาคม 65 เจ้าตัวออกมายอมรับว่าข่าวลือเรื่องแต่งคือเรื่องจริง พร้อมบอกว่าความน่ารักของวิกกี้โดนใจทุกอย่าง ด้วยความที่หลายอย่างคุยกันเข้าใจ คุยได้ทุกเรื่อง จริงๆไม่ได้คลั่งรักขนาดนั้น แต่มีความรักมันก็นิดนึง ทุกอย่างลงตัวอะไรๆก็ไปของมัน แบบดีจังเลย เป็นอะไรที่ง่าย แต่มันยิ่งใหญ่ เขาเป็นคนที่ perfect เรียกได้ว่าปัจจุบันกลายเป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างมากสำหรับเวียร์วิกกี้สลับกันเลี้ยงบุตร2คนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าเห่อบุตรสาวสุดๆ